ใจดีกระตุ้นแบบฝีพายชุนสีขันเงินแล้วก็เอาลูกหลานลูกหลานแม่ขันเงินตอนนี้เหลืออีกร้อยเมตรสุดท้าย
เที่ยวนี้เป็นเรือยาวครับ
มาดูที่บ้านร้อยเป็นสุดท้ายนั้นในน้ำหมื่นไววรนาถหมื่นไววรนาถร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเริ่มไล่แดงเอาไว้เคาะก่อนเคาะก่อนหมื่นไววรนาถเคาะก่อนแล้วแดงแข็งมาแดงมาแดงมาถึงจะแข่งได้หรือไม่ได้ ไม่ได้ไม่รู้เอาเลยเอาเลยแย่สามเลยจะเส้นสามเมตรจะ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 สามเมตร
มหาดิเรกรัตนราชธานีบุรีรัมย์มาแล้วเรือกรุงเทพสิเปียกจะแพ้ได้ไม่ได้
ได้ไม่ได้ดูว่าต่อไปว่าจะแพ้ได้ไม่ได้เทพที่อนันต์คอยเหลือคอขบวนจะหนีเจอกันเรือเราว่าคนเหมือนต่างคนต่างไปต่างคนต่างต่างคนต่างคนใครดีใครอยู่ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปไม่รู้ว่าใครจะดีใครจะอยู่ไอ้คู่นี้มันทุกเที่ยวมันทุกเที่ยวเอาด้วยสู้กันแบบนี้มันทุกเที่ยวครับในน้ำเพชรดาราเพชรดาราไล่แดงจะแข่งกันมาไล่แดงจะแข่งกันมาเทพสิงห์นครเทพสิงห์นครจีดูจีดูเพชรดาราไล่ดีไล่ดีไล่ดีว่าแล้วเพชรดาราก็ค่อยว่าใคร ทีละใบสองใบ แล้วก็ปล่อยเทพ สิงหนครก็หนีเข้า เส้นไทยส่วนกรรมการ เรือถุงล่างน้ำแดงเทพ สิงหนครชนะครับ
ตีได้การตีตีตีได้ไม่ได้ไล่กินไล่ตีไล่กินไล่ตีตีได้ไม่ได้ในเมื่อคนสวยเมืองเพชรคนสวยเมืองเพชรจากเขาวางคู่บ้านขนมหวานเมืองพระเลิศรับศิลปะแดนธรรมะทะเลงามเรือจากคนสวยเมืองเพชรเริ่มจะได้เปรียบเริ่มจะแซงแซงแล้ว
อยู่ไกลมาก
หรือว่าจะแซงได้ตลอดหรือไม่ถ้าเจอใครไม่เจออีกเอาจากนวนครสวรรค์คนสวยมันเอาไว้เรื่องนี้ไม่ตายแล้วเรื่องนี้สู้ตายถวายชีวิตจะสู้ได้ไม่เมื่อต่างคนต่างไปต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟันกระเจิงกระเจิงกระเจียวกระจายเรื่องนี้สู้ได้หรือไม่ได้สู้ได้หรือไม่ได้เอาไว้อีกทีท้องเคาะก่อนเคาะก่อนขยับปีกขยับปีกเคาะแล้วเคาะอีกเคาะอีกเคาะแล้วเคาะแล้วเคาะอีกไล่แรงแข่งกันมาไล่แรงแข่งกันมา
เอา
ไม้
สิ่งไหนอินเทอร์เน็ตยังอยู่เรื่องนั้นแต่อินเทอร์เน็ตเรื่องนั้นแต่ฝีพายไม่ผมข้าข้าบ้านนั่นก็คือเจ้าตีมือขวัญก็ตีเป็นคนนั่งหัวไอ้คนท้ายนั่นก็คือเพชรสมบูรณ์เพชรสมบูรณ์ตีมืออยู่ในเรื่องนั้นแต่แต่ว่านี่เรื่องนั้นมันเป็นสิ่งนั้น
ไม้คู่แล้วครับ อยู่ไกลมากเลยครับ
ที่น้องชาวจังหวัดพิจิตรชายสิ่งนั้นมาดูว่าคู่นี้สายเลือดพิจิตรทั้งคู่สายเลือดพิจิตรทั้งคู่ใครได้ตัวเรือดีกว่าสีแป้ง
สีชมพู
เอาไปด้วยสายตาสิ่งลำนังจากวันลำนังมาบอกตีแล้วใส่บี้มาอีกแล้วที่เดินจะเขาเลยขี่เริ่มจะเคาะเริ่มจะเคาะเบียดเบียดสีตีแดงใส่บี้มาเลยอีแดงบี้มาแล้วบี้มาจะแปลงได้หรือไม่ได้ไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้เอาไปไว้ทั้งคู่ไล่คนไล่เบียดไล่คนไล่เบียดกันมาไม่มีใครยอมใครอีกนั้นก็ไม่ยอมถือว่าเป็นใครสิ่งนั้นก็ไม่ยอมถือว่า
ชมพูกับส้มนะครับ
เล่นแล้วจะแข่งกันมาเล่นแล้วจะแข่งกันมาเลยเอาละเลยก่อนได้เสียงมาเล่นแล้วไปเล่นแล้วไปไปแล้วอย่างนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้เฮ้ย เชิญชัย โอ้โหพี่น้องครับ ศึกดาบี้แมตช์แห่งลูกเรือจังหวัดพิจิตรครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับพี่น้องครับศึกดาบี้แมตช์แห่งลูกเรือจังหวัดพิจิตร